คน งามจริงๆ แต่ก็มีรวงขาวเยอะจริงๆ สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันพฤหัสบดีนะคะที่ 24 นะคะ ตุลาคม 2567 นะคะ วันนี้นะคะเราก็กลับมาจากระยองแล้วนะคะ เราก็จะพา เพื่อนๆนะคะ ทุกท่านนะคะ มาชมนาของเรากันนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะ วันนี้เราก็ได้ออกมาเลาะ ทุ่งนา นะคะว่า ข้าวออกรวงหรือยังนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินชมเนาะ อันนี้คือผลงานของเราปีนี้นะคะ เราค่อนข้างที่จะพอใจมากเลยนะคะ รู้สึกว่าข้าวงามปีนี้ ดู รวงดิคะรวงเต็มเลย ข้าวงามมากเลยปีนี้ กำลังออกรวงได้ เกือบจะ 100% แล้วนะคะ เกือบจะ 100% แล้ว ดูข้าวเรานะคะ ปีนี้ คุ้มค่า กับการ ทำนามากเลยนะคะ ปีนี้ดูลักษณะท่าทางแล้ว ทีนี้ มาเห็นข้าวแบบนี้ ก็ชื่นใจนะ ปีที่แล้ว ก็ชื่นใจแบบนี้แหละ ปีที่แล้วนะคะ เราก็ชื่นใจแบบนี้แหละ แต่ทีนี้ว่าปีที่แล้วเราผิดพลาดตรงรถเกี่ยวนะ รถเกี่ยวนัดเรานัดแล้วเลื่อนแล้วเลื่อนอีก ทำให้การ เกี่ยวข้าวของเรามันผิดพลาดไปข้าวมัน แถวบ้านเราเขาเรียกข้าวมันขอบเนาะ พอรถมาเกี่ยวแล้วมันก็ร่วงแล้วมันก็เป็นน้ำค้างลาดำลง มันผิดพลาดไปหมดเลย ปีนี้ก็ประกาศหารถเกี่ยวนะจ๊ะ รถเกี่ยวใครว่างก็ติดต่อคิวของเราได้เลยนะ นาเรา18 ไร่นะคะ ถ้าใครสนใจก็เกี่ยวก็สามารถที่จะติดต่อเรามาได้เลยนะ เราคาดว่าข้าวจะได้เกี่ยวประมาณวันที่ 20 นะคะ 20 พฤศจิกายนนะคะ เนี่ยดูลักษณะข้าวจะเกี่ยวคือประมาณวันที่ 20 นะคะ 20 พฤศจิกายน นะคะ รถเกี่ยวจองคิวได้นะ 18 ไร่นะคะ 18 ไร่ นะเราไม่ใช่ไร่2 ไร่นะ 18 ไร่นะคะ รถเกี่ยวใครมาคุ้มค่าเกี่ยวแน่นอนจ้า โอ้ เนี่ย หญ้า บ้านเราเรียกหญ้าคอมมิวนิสต์ บ้านเพื่อนๆเรียกหญ้าอะไรก็ไม่รู้เนาะ วันนี้เราไม่ได้ถือมีดมาโอ้บุกป่าไฟดงหญ้ามาชมข้าวหรือมาชมหญ้าเนาะนี่เนาะ ถือกล้อง มองข้าวไม่ได้ เดี๋ยวเราพาเดิน เห็นแล้วชื่นใจมากเลยนะคะข้าวนะคะ งามมาก ตรงนี้หวานแล้วมันไม่ขึ้นเนาะเราก็ไปจับข้าวโยนมาเขาก็แตกกอดีนะ แตกกอใหญ่ดี แต่โยนมาไม่ทั่ว นะจ๊ะ มาดูล็อกนี้ นี่ปีที่แล้วตรงนี้เราไม่ได้ข้าวเลย ปีนี้ทำใหม่ ได้ข้าวมาแต่ก็ยัง ไม่ค่อย 100% ตรงนี้ นะคะ เนื่องจากหญ้ายังเยอะอยู่ เดี๋ยวปีหน้าก็แก้ไขใหม่แก้ไขเป็นปีๆไปเนาะ มันอาจจะมีการว่า พื้นนาไม่สม่ำเสมออาจจะมีที่สูงที่ต่ำ เดี๋ยวก็ฤดูกาลหน้าเราก็ จะมาปรับพื้นทุ่งนาใหม่นะคะ เพราะว่าเราก็ ใช้รถไถเราเองนะคะในการปรับ ท้องนาใหม่นะคะ แล้วก็ หว่านฤดูกาลหน้าก็ต้องเก็บหญ้าให้ดีๆนะคะ ดูลักษณะก็เนี่ยก็จะมีข้าวปนอยู่นะคะดูสิ อันเนี้ยไม่น่าใช่ แล้วเขาก็จะรวงนึงก็ดกมากเลยนะ ดกจริงๆ ดกมากดกจริงๆ นี่นะคะ นี่ นี้ ตรงนี้ก็งามนะคะ งามงาม น้ำก็จะเริ่มแห้งจากเราแล้วนะเนี่ย ข้าวเราจะอยู่รอด <laughs> ถึงออกรวงแก่ไหมนี่ น้ำจะแห้งก่อน เรากลัวอย่างเดียวน้ำแห้งแล้วเม็ดข้าวจะไม่สมบูรณ์นะคะ ก็ภาวนา อย่าเพิ่งให้น้ำแห้ง นาไปก่อนนะคะเพราะว่าเราไม่มีระบบน้ำบาดาลนะคะ นี่นะคะ เดินชมนาไปเนาะ แดดก็ร้อน ตอนมาไม่มีแดดนะคะพอออกมาทุ่งนาแล้วแดดจ้าเลย นี่ ก็จะมีกลุ่มผักปอดเป็นกลุ่มๆบ้างนะคะมองเห็น ตรงโน้นเนื่องจากเราถอนออกไม่หมด นะคะ นี่ข้าวตรงนี้เหมือนจะเป็นโรคเลยเนาะ หญ้าเนื่องจากหญ้าคันนาเรารกมากเลยเนี่ย เราไม่ได้มาตัดออก ตั๊กแตนบินให้ว่อนเลย เป็นไรเนาะเราได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นเนาะ เนี่ย ข้าว แต่กอดีมากเลยนะคะรวงใหญ่ปีนี้รวงใหญ่นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อไปนะคะ เดินชมไปเรื่อยๆนะคะ ชมทุ่งนาไปก่อน ข้าวนะคะชมฝีมือการทำนาซึ่งเราก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องการทำนานะคะเราทำนาเนี่ยเราก็ ศึกษาหาข้อมูลจากพี่แขกนะคะ พี่แขกคนทำนาที่อยู่ รังสิตนะคะที่อยู่ปทุมธานีนะคะพี่แกจะให้ความรู้ได้ดีมากเลยนะคะตั้งแต่เริ่มทำนาจนถึงเก็บเกี่ยวนะคะ ใครไม่เข้าใจอย่างไรก็เข้าไปศึกษาดูได้ที่ช่องของพี่แขกคนทำนานะคะ แล้วเราก็จะได้ความรู้มาปรับปรุงพื้นนาของเรานะคะ เนี่ย น้ำมันเริ่มขาดคันนาแล้วนะคะเนี่ย เริ่มแห้งแล้ว เริ่มแห้ง ข้าวเราก็รวงใหญ่ใหญ่ โอ้เห็นแล้วชื่นใจ งามมาก มา ป่ะทีนี้ เราจะพาเดินวน กลับไปดู ตรงนาดำนะคะ นาดำเราจะสู้นาหวานได้ไหมเนี่ย <laughs> ปกติคันนาเราปีที่แล้วเราก็จะ ให้คนมาตัดหญ้านะคะแต่ปีนี้เราไม่ว่างอ่ะ เนื่องจากเราต้องทำไม้กฤษณาด้วยเนาะ ก็เลยไม่ว่าง เลยได้แต่ดูแลระยะแรกไปนะคะ พอข้าวเริ่มออกรวงแล้วก็ ไม่ได้ มา ตัดหญ้าคันนาหญ้าก็เลย สูง โอ้สูงมาก โอ้โอ้โอ้เดินจะไม่ไหวเลย แต่มันมีร่องรอยคนมาเดินนะเหมือนใครมาหาปลาก็ไม่รู้นะ แปลกมากเลย มีรอยคนมาเดินหญ้าพับๆไปเนี่ย เพราะว่าเราก็ไม่ได้ออกมานานะทำไมคันนาเรามันมีรอยเหมือนคนเดินนะ แปลกมาก ทีนี้เรามา นี่ ตรง แปลงนาดำของเรานะคะ อันนี้คือนาดำ เนี่ยนาดำของเรา พื้นที่3 ไร่นะคะ นาดำอันนี้ของเราเอง นี่นาของเราเอง นาดำก็มีร่องรอยของหนอนลง ก็มีนะคะ ข้าว ขาวเพียบเลย หนอนลงเพียบเลย แต่เราก็ไม่ได้มาฉีดยาอีกหรอก ทำนาก็น่าเบื่อแต่หนอนนะเนาะ หนอนเยอะโรคเยอะ นะ นี่ ที่เรามาดำไว้ดูสิ มันงามมากเลยนะคะทุกคน งามจริงๆ แต่ก็มีรวงขาวเยอะจริงๆ ประมาณ20 วันนะคะอีก20 วัน คาดว่าจะได้เกี่ยวแล้ว ประมาณวันที่20แล้วก็เดินตามคันนาดูนะคะ นี่ ตรงนี้เป็นน้ำลึกก็จะมีล้มๆหน่อยนะคะ ล้มหน่อยก็ไม่เป็นไรนิดเดียว ถือว่าไม่เสียหายมากนะคะ ถ้าไม่เจอ ฝนแรงๆหรือว่าพายุมาพัดอีกก็ไม่น่าจะล้มนะ เราคิดว่านะก็ไม่น่าจะล้ม ดูอันนี้ ต้นยูคาล้มทับข้าวเขา นี่นาดำนะจ๊ะ ออกรวง ออกรวง แล้วครบ หมดแล้วออกหมดแล้วนะคะ กำลัง อยู่ระยะตากเกสรนาดำ นะคะ นี่ ก็ปีนี้ ก็ไม่อดข้าวแล้วนะทุกคนเราไม่อดข้าวแล้ว ทีแรกเรากังวลมากเลยว่าเราจะไม่มีข้าวกิน <laughs> พอซื้อเขาก็แพงเนาะ โอ้ยอยากให้ทุกคนดูรวงดูรวงดูสิคะ ชื่นใจมากเลยนี่คือนาดำของเรานะนาดำ ข้าวงามมากเลยนะคะ ก็เราก็จะขอลาทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ